สวัสดีครับ อยู่กับพี่เล็กสายดัน มื้อนี้มาติดตั้งเครื่องยกมัน ที่ลูกค้าต้องการครับ นี่รถใหม่เลยครับ ยันมา 725 ครับ นี่ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ เราจะประมาณนี้หวานหวาน สวยงามครับ นี่ข้างหน้าก็ ยึดประมาณนี้ครับ นี่ ใช้กระบอกตัวเดิมครับ ถามว่ายกได้จักโล บอกว่าถือครับ ประมาณ100 กว่าโล100 กว่าโลก็รู้แล้ว ยกมัน นี่ เดี๋ยวลองขึ้นไป ปล่อยเบิ่ง รถใหญ่ครับก็บ่เป็นครับบ่เคยขับ เดี๋ยวลองเบิ่ง โอ้มุมนี่สวยงามนะเอามุมนี้กัน นี่ ยันมา ระบบของยันมาครับ นี่เกียร์ ซ้ายมือก็มีโลมีไฮ ขวามือก็1 2 3 4ความเร็วรอบ ตรงนี้ก็เป็นที่ว่างผา นี่ครับ หลายคนถามหาหม่องปล่อยมันครับ นี่ตรงนี้เลยครับ ระบบแบบง่ายๆ เดี๋ยวขับเข้าไปจอดครับ เดี๋ยวจะปล่อยมันให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวจะปล่อย นี่นะครับ ตรงปล่อย ใช้นิ้วโป้งนิดเดียวครับ แค่นี้ก็ลงเรียบร้อย สบายมากครับ เป็น
เอาลงสุดเลยปะ
ได้ครับ ได้ เดี๋ยวแป๊บนึง
ข้างลงสุดเลย
ขับบ่เป็น <laughs> บ่เคยขับจักเทื่อ เวลาคอนโทรลก็คอนโทรลมือเบาๆครับ เรียบร้อย
โอเค
โอเค สวยงาม
โอ้ บ่ได้พาไปเอาต้นมันเลยปะ
โอ้ย บ่เป็นหยังครับ
นี่ เอายุทธการขึ้นไปแล้วนะ
ครับ ครับ บ่ซีเรียสดอก
เนี่ย เฮ้ย มาเลยอยู่ตะกร้านี่ ก็ถ้ากันยกไปรถนี่
ครับ สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ ฝากกดติดตามด้วยครับ
โอ้ย ขอบคุณค่ะ ดูแลดีมากเลย